วอลเลย์บอลหญิง VNL ปี 2023 เป็นคู่ไทยพบกับญี่ปุ่นครับคุณผู้ชมต้องเรียกได้ว่าเหนียวเจอเหนียวของแท้ครับคนดูตะลึงทั้งสนามไม่คิดว่าไทยกับญี่ปุ่นจะเล่นกันได้สูสีและมันมากขนาดนี้เรียกได้ว่าแต่ละแต้มนี่กินกันแทบจะไม่ลงเลยนะครับเกมรุกเกมรับเกม defense นี่ถือว่ายอดเยี่ยมทั้ง2ทีมเลยทีเดียวถึงไทยจะพ่ายแพ้ไปคือ3-0เซตก็ตามฮะคุณผู้ชมฮะในขณะที่แฟนๆอาเซียนบอกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมเวียดนามถึงไม่มีวันสามารถเอาชนะประเทศไทยได้เหมือนกับประเทศไทยนั้นหลายๆปีที่ผ่านมาไม่สามารถเอาชนะเจแปนไปได้ก็เพราะว่าเหนียวแล้วก็ยังมีทีมที่เหนียวกว่านั่นเองครับโดยสกอร์ผลคะแนนดังต่อไปนี้เซตที่ 1 ญี่ปุ่นชนะไทยไปคือ 25-18 เซตที่ 2 ญี่ปุ่นชนะไทยไปคือ 25-22 และเซตสุดท้ายเซตที่ 3 ญี่ปุ่นชนะไทยไปคือ 25-20 ถึงไทยจะแพ้ไปก็จริงครับและวันนี้ช่องแอดมิน OneMaster Channel จะพาคุณไปรับชมคอมเมนต์รวมไปถึงทัศนคติของชาวอาเซียนรวมไปถึงชาวโลกกันด้วยครับเรียกว่าแมตช์นี้แทบจะเป็นแมตช์หยุดโลกเลยก็ว่าได้เดี๋ยวเราไปรับชมทัศนคติของชาวโลกกันครับหลังจากที่เห็นคู่ไทยพบกับญี่ปุ่นสู้กันอย่างสุดมันสนับสนุนโดย
ต้องทำอะไรให้ชัด ทั้งการวางแผน การอ่านเกม และมองเป้าหมายให้ชัดตั้งแต่แรก เลือกไฮยาเทียน้ำตาเทียมคุณภาพของคนไทย
มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนต
ช่วยบรรเทาอาการแสบตา
และตาล้าชั่วคราว รวมถึงอาการตาแห้ง
เพียงบิดฝาจุกและหยอดไฮยาเทียจะกระจายตัวเป็นชั้นเคลือบใส เพื่อปกป้องผิวของดวงตาคุณ
กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วยนะเฮ้ยคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมไม่ใช่ใครที่ไหนครับคือประเทศ Japan ครับคู่แข่งขันของเราที่เพิ่งแข่งจบไปนั่นเองครับเขาได้มากล่าวถึงประเทศไทยไว้ว่า
นี่ไทยแลนด์ฝีมือของคุณนั้นพัฒนาขึ้นอย่างมาก เห็นได้อย่างชัดเจนว่าทัดดาวนั้นมีวิธีการเล่นบอลได้ดี และยังรวมไปถึงคนอื่นๆด้วยที่มาในลีกของญี่ปุ่นเราต้องยอมรับว่าปีนี้ประเทศไทยเกมรุกและเกมรับถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นของเราเหนือกว่าประเทศไทย คือญี่ปุ่นสามารถตีลูกได้แม่นยำมากกว่าไทย ในขณะที่เกมรับของประเทศไทยและญี่ปุ่นนั้นเรียกได้ว่าสูสีกันอย่างมากเลยทีเดียว ต้องยอมรับว่าสาว generation ใหม่ของประเทศไทยมีการพัฒนาขึ้นอย่างมาก หากเจอกันคราวหน้าญี่ปุ่นของเราอาจจะเสียเซตให้คุณไปเลยก็ได้ยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์สู้ต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าจากฉันเจแปน
คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวญี่ปุ่นอีกท่านหนึ่งครับได้มากล่าวถึงประเทศไทยไว้ว่า
ไทยแลนด์ต้องยอมรับเลยนะครับว่าระหว่างเกมรับและเกมรุกรวมไปถึงการ defense ก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยทีเดียวฉันก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นของเรานั้นมีเกมรุกและเกมรับที่ยอดเยี่ยมมากกว่าคุณ1ก้าวแต่นี่ก็ยังไม่ดีพอสำหรับปีนี้ในรายการ VNL ของเรา ญี่ปุ่นของเราก็พ่ายแพ้ไปหลายทีมเช่นกันนะคะและไทยแลนด์ฉันเชื่อว่าพวกคุณจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้สู้ได้ดีมากๆแล้วค่ะในวันนี้ที่คุณเจอกับญี่ปุ่นของเรา
คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวญี่ปุ่นอีกท่านหนึ่งครับเขาได้มาเปรียบเทียบนักกีฬาไทยกับนักกีฬาเขาไว้ว่า ว้าว นี่คือทีมเอเชียที่เราได้เจอกันนี่นาระหว่างไทยพบกับ Japan ต้องเรียกได้ว่าพวกเรานั้นเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นมามากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นรวมไปถึงประเทศไทยเกาหลีใต้ด้วยไทยแลนด์นี่คือก้าวแรกของคุณเท่านั้นในการมาแข่งขันในรายการเนชั่นลีกปีนี้ฟอร์มของพวกคุณไม่โดดเด่นมากแต่ฝีมือของพวกคุณนั้นพัฒนาขึ้นอย่างน่าตกใจเลยทีเดียว เราเล่นกับคุณแบบไม่ประมาทเลยแม้แต่ก้าวเดียว คุณทำให้ทีมญี่ปุ่นของเรากดดันและเครียดอยู่ไม่น้อยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแต่เกมรับและเกมรุกหัวเสาของพวกเราทำได้ดีมากกว่าคุณก็แค่นั้นเอง และไทยแลนด์คุณเก่งขึ้นมากพัฒนาขึ้นมากจนที่ฉันตกใจเลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวญี่ปุ่นอีกท่านหนึ่งครับเขาได้มากล่าวให้กำลังใจสาวๆไทยไว้ว่า
คือทั้งสองทีมระหว่างประเทศไทยและเจแปนทำผลงานได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยทีเดียว ไม่ว่าทีมไหนจะผ่านเข้ารอบไป ฉันก็ขอยินดีด้วย ส่วนทีมที่ไม่ผ่านเข้ารอบพวกคุณโชคดีแล้ว ในการที่พวกคุณนั้นจะไม่ต้องไปเหนื่อยต่อ ญี่ปุ่นของเรานั้น เราต้องไปเจอกับอิตาลีในวันถัดไป แต่ก็เป็นการการันตีอย่างชัดเจนแล้วว่าญี่ปุ่นของเราจะผ่านเข้ารอบไปอย่าง 100%ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่ก็ไม่มีอะไรมาการันตีได้เลยว่าญี่ปุ่นของเราจะติด1ใน 3 ในครั้งนี้หรือไม่ ทุกทีมนั้นแข็งแกร่งและทีมวางอันดับหนึ่งอย่างสหรัฐอเมริกาปีนี้น่ากลัวมากเลยทีเดียวไทยแลนด์ทำได้ดีแล้วจงสู้ต่อไปเพื่อคุณเก่งขึ้นมากจริงๆฉันเชื่อว่าต่อไปญี่ปุ่นของเราจะยากมากในการไปเจอกับคุณและสามารถเอาชนะคุณไปได้แต้มในครั้งนี้แต่ละเซตถือว่าสูสีกันเป็นอย่างมากสุดยอดมากทีมไทยและเก่งมากสำหรับทีมเจแปนบ้านเกิดของฉัน
จบจากคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาว USA สหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวสหรัฐอเมริกาคนนี้ได้มากล่าวให้กำลังใจสาวๆไทยไว้ว่า
ว้าวไทยแลนด์คุณสู้กันได้มันมากสนุกมากเลยทีเดียวและฉันชอบกองเชียร์ของประเทศไทยที่อยู่ขอบสนามตาม stadium พวกเขาเชียร์ด้วยใจของพวกเขาและตอนนั้นไปเห็นเด็กคนหนึ่งที่เขาหลงรักประเทศของตัวเองอย่างมากเธอน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนคนอื่นๆได้ดูว่าจงเชียร์พวกคุณอย่างภาคภูมิใจพวกคุณเก่งมากเรื่องของเกมรับและเกมรุกขาดอยู่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นที่พวกคุณไปแพ้ญี่ปุ่นนั่นก็คือความแม่นยำในการตีลูกเท่านั้นเองสู้ต่อไปพัฒนาต่อไปและครั้งหน้าพวกคุณจะสามารถเอาชนะเจแปนได้
คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาว USA อีกท่านหนึ่งครับได้มากล่าวให้กำลังใจทีมไทยไว้ว่าพวกคุณทำได้ดีแล้วทีมไทยชัชชุออนโมกศรีเธอคงจะเหนื่อยมากเลยทีเดียวทั้งสองทีมมีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บทั้งคู่พวกคุณเป็นมวยรุ่นเดียวกันเป็นมวยรุ่นเล็กที่ชกกันได้อย่างมันมากทั้งเกมรับและเกมรุกยอดเยี่ยมทั้งคู่แต่ญี่ปุ่นนั้นมีการตีที่แม่นยำมากกว่าคุณและทีมไทยลิเบโรของคุณสามารถเซฟบอลได้ยอดเยี่ยมอีกนิดเดียวเท่านั้นทีมไทยคุณจะสามารถเอาชนะเจแปนได้แล้วจะรักพวกคุณทุกคนรวมไปถึงกองเชียร์ภายในสนามด้วยพวกเขาน่ารักมากคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาว USA อีกท่านหนึ่งครับได้มากล่าวพูดถึงทีมไทยไว้ว่า
ว้าว Amazing มากนี่เป็นศึกดวลกันของทีมระหว่างอาเซียนและทีมของเอเชียญี่ปุ่นนั้นอันดับโลกสูงมากเกมรับเกม defense เขาคืออันดับหนึ่งของโลกการตีด้วยความเร็วนั้นมีความแม่นยำสูงมากๆในขณะที่ทีมไทยนั้นมีข้อผิดพลาดที่มากกว่าแต่ฉันก็ต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมสู้กันได้ยอดเยี่ยมจริงๆกองเชียร์ภายในสนามของพวกเขาดูน่าตื่นเต้นน่าตื่นตาตื่นใจฉันรักในมิตรภาพของชาวไทยเป็นอย่างมากนักกีฬาของพวกคุณน่ารักสปิริตนั้นเหลือเฟือเป็นไปได้ฉันก็อยากจะไปเที่ยวประเทศไทยขอบคุณที่เป็นเจ้าภาพร่วมกับ FIVB
ในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกขึ้นในปีนี้รักไทยแลนด์ I love you South Thai จบจากคอมเมนต์ของชาว USA ต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์จากประเทศ China ประเทศจีนกันบ้างนะครับคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมครับเป็นชาวจีนคนนี้ได้มาพูดถึงวิธีการเล่นระหว่างไทยกับญี่ปุ่นไว้ว่าอ๋อทีมไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากเลยสู้กับ Japan ได้มันจริงๆสนุกสนานมากเลยฉันไม่รู้ว่าพวกคุณทำได้อย่างไรในการเล่นกับพวกเขาได้สูสีมันมากขนาดนี้โดยเฉพาะการเซฟลูกพวกคุณเหนียวมากทั้งสองทีมระหว่าง Japan และทีมไทยแลนด์เสียอย่างเดียวที่ทีมไทยนั้นไม่มีความแม่นยำในการตีลูกเท่ากับ Japan ไม่งั้นผลจะออกมาไม่ใช่3-0 เซตแต่มันจะกลายเป็น3-2 เซตและพวกเขาจะตัดสินกันในเซตที่5เซตสุดท้ายไทยแลนด์อีกนิดเดียวเท่านั้นส่วน Japan พวกเขาแข็งแกร่งจริงๆเกมรับเกมรุกเกม defense ของพวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมมากกว่าทีมไทยเพียงเล็กน้อยจบจากคอมเมนต์ของชาวจีนต่อไปเดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันบ้างนะครับคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมมาจากประเทศอินโดนีเซียครับเขาได้มากล่าวให้กำลังใจสาวๆไทยไว้ว่านี่ไม่ได้เรียกว่าการแข่งขัน VNL แล้วนี่มันมันกว่ารายการศึกชิงแชมป์โลกซะอีกไม่ว่าจะเป็นไทยหรือไม่ก็ญี่ปุ่นทั้งคู่นั้นเหนียวพอๆกันเก่งพอๆกันเลยทีเดียวและประเทศไทยข้อผิดพลาดของคุณนั้นมีมากกว่าญี่ปุ่นในเรื่องของความแม่นยำในการตีทัชต้องยอมรับว่าในรอบนี้ญี่ปุ่นก็มีความกดดันอยู่ไม่น้อยในการเจอกับทีมไทยญี่ปุ่นนั้นก็พลาดให้กับทีมไทยอย่างไม่น่าเชื่อหลายลูกไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟหรือไม่ก็เป็นการ under บอลซึ่งโอกาสที่จะเห็นญี่ปุ่นผิดพลาดเยอะขนาดนี้ไม่ได้มีบ่อยๆและทีมไทยถือว่าพวกคุณกดดันพวกเขาได้ดีมากฉันอยากจะเห็นญี่ปุ่นและทีมไทยเล่นกันไปถึง5เซตเลยทีเดียวไม่เป็นไรนะปีนี้ปีหน้าเริ่มใหม่ฉันเชียร์พวกคุณเสมอจากอินโดนีเซียครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวโลกรวมไปถึงชาวเอเชียและชาวอาเซียนของเราด้วยนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมฮะทีมไทยและทีมญี่ปุ่นนั้นเล่นกันได้อย่างสูสีและดูเดือดมากจริงๆถึงจะแพ้แต่ก็แพ้แบบภาคภูมิใจและสมศักดิ์ศรีนะครับอันนี้พูดตรงๆไม่ได้เข้าข้างนักกีฬาหรือว่าอวยเกินไปนะอันนี้พูดกันด้วยหลักความเป็นจริงครับว่าไทยเราก็เหนียวครับแต่ญี่ปุ่นนั้นเหนียวกว่าประเทศไทยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองฮะเกมรับระหว่างไทยและญี่ปุ่นนั้นเหนียวพอๆกันครับเกมรุกนี่เรายังสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ก็แค่นั้นเองครับคุณผู้ชมฮะเอาละครับเหลืออีก1คู่1แมตช์ครับคุณผู้ชมฮะที่ไทยเรากำลังจะเจอและคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจแอดมินและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything.